สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มจากข่าวที่ประกาศมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะมีการประกาศตัวเลขตำแหน่ง งานว่างงานเปิดใหม่จาก JOLT นะคะ ก็ประกาศออกมาตัวเลขค่อนข้างสูงเลยค่ะ ซึ่งสำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยผลสำรวจจากการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานหรือว่า JOLT นะคะพบว่า ตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเนี่ยซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในการในตลาดแรงงานเนี่ยพุ่งสูง 8% นะคะสู่ระดับ 8.12 ล้านตำแหน่งนะคะในเดือนมีนาคมนะคะอันนี้ค่ะ 8.123 ล้านตำแหน่งนะคะก็ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดในเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่รวบรวมข้อมูลดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2543 นะคะถ้าตีเป็นพศไทยเนาะซึ่งทั้งเนี้ยตัวเลขของ JOLTS เนี่ยนับว่าเป็นข้อมูลที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะโดยเขาจะมองว่าเป็นมาตรวัดภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานนะคะซึ่งเป็นปัจจัยในการพิจารณาเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะคะพอตัวเลขนี้ประกาศออกมาแล้วนะคะบวกกับความกังวลความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐนะคะก็กดดันให้พวกนักลงทุนนะคะเทขายหุ้นกลุ่มต่างๆเป็นวงกว้างนะคะตั้งแต่พวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีจนไปถึง หุ้นกลุ่มพลังงานนะคะก็ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลงเนาะถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็ดูได้ที่Bank of Thailand นะคะแต่ว่าซอสเนี่ยจะมาจากเว็บ ของ Wall Street เป็นของ ft.com นะคะซึ่งพอตัวเลขทุกอย่างประกาศออกมาปุ๊บนักลงทุนก็กังวลนะก็เทขายหุ้นออกมานะคะก็เลยทำให้ดาวโจนส์เนี่ยปิดลบนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะจับตามองเกี่ยวกับประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะหรือว่า CPI นะคะซึ่ง CPI เนี่ยถ้าตามตารางข่าวเนี่ยก็จะประกาศอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่งนะคะถ้า CPI เนี่ยประกาศออกมา ตามที่คาดการไว้นะคะก็อาจจะหนุนดอลลาร์ให้ขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ นักวิเคราะห์หลายท่านเขาก็คาดการณ์ว่าถ้า ตัวเลข CPI เนี่ยประกาศออกมาดีนะคะก็อาจจะทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีดตัวขึ้นได้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลให้เฟดเนี่ยชะลอการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินอาจจะลดวงเงินในมาตรการ QE ด้วยนะคะตรงนี้ก็ทุกท่านต้องระวังผลกระทบของข่าวนี้ด้วยนะคะนอกจากตัวเลข CPI แล้วนักลงทุนก็ยังจับตามองเกี่ยวกับตัวเลข Retail Sale ด้วยนะคะส่วน Retail Sale เนี่ยจะประกาศวันศุกร์นี้นะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่การประกาศตัวเลข CPI ที่พูดเมื่อกี้นะคะก็คือตอน 1 ทุ่มครึ่งเนาะสำหรับ CPI เนี่ย เป็น Customer Price Index นะคะหรือว่าดัชนีวัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและก็บริการจากมุมมองของผู้บริโภคนะคะก็คาดการไว้อยู่ที่ 0.2% นะคะส่วน Core CPI เนี่ยก็เป็นการวัดสินค้าและบริการจากมุมมองผู้บริโภคเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่รวมราคาอาหารกับพลังงานนะคะคาดการไว้อยู่ที่ 0.3% นะคะส่วนช่วงบ่ายๆนะคะก็จะมี Prelim GDP นะคะตอนบ่ายโมงนะคะอันนี้เป็นรายไตรมาสของอังกฤษนะคะคาดการณ์ว่าอยู่ที่ติดลบ 1.6% นะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือช่วง 4 โมงเย็นนะคะจะเป็นการประกาศจาก การกล่าวจากคุณแอนดรูว์ไบเล่นะคะเป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษนะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจของฝั่งยุโรปนะคะแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ทุ่มครึ่งนะคะสำหรับใครเทรดดอลลาร์นะคะหรือว่าคู่ EU หรือทองคำหรือ dollar index นะคะระวังข่าวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ข่าวอื่นๆนะคะแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ มาที่ผมหามาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ยนอกจาก ทางเฟด จะพิจารณา ลดหรือว่าปรับโครงสร้างนโยบายต่างๆนะครับทีนี้เนี่ย ข่าวที่ผมหามาก็คือตอนนี้เริ่มมีรัฐที่ เข้าร่วม โครงการของพรรค ริพับลิกันนะครับที่จะ งดนะครับงดหรือว่าหยุดสิทธิประโยชน์จากการว่างงานที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดนะฮะหรือว่าเป็นตัว Pandemic Program นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลางนะครับที่เป็น 1.9 ล้านล้านนะครับเพราะที่สาเหตุที่เขาต้องการที่จะหยุดสิทธิประโยชน์ตัวนี้เพราะว่า ประชาชนในรัฐของเขาครับ ไม่ออกไปทำงานนะเลยทำให้อัตราการจ้างงานนะใน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับเหลือแค่ 200,000 ตำแหน่งจากที่คาดการไว้ถึงระดับ 900,000 ตำแหน่งหรือว่า 1,300,000 ตำแหน่งนะครับทีนี้เนี่ย มี5รัฐนะฮะมี5รัฐ ที่ประกาศนำร่องไปแล้วนะครับก็คือเป็น รัฐอลาบามานะครับรัฐอาร์คันซานะครับรัฐอาร์คันซาแล้วก็รัฐมิสซิสซิปปีนะครับแล้วก็มอนทานาแล้วก็เซาท์แคโรไลนานะครับนี่คือเป็น5รัฐที่ประกาศนำร่องไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีอีก2รัฐที่ประกาศเข้าร่วมนะครับก็คือมิสซูรีแล้วก็เทนเนสซีนั่นเองนะครับก็คือจะประกาศหยุดเพื่อที่จะ force คนของเขานะคนในรัฐของเขาเนี่ยให้ออกไปทำงานนั่นเองจากให้มันสอดคล้องกับ ตำแหน่งงานที่เปิดรับใหม่นะแบบที่คุณมิวบอกเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวใหม่อาจจะทำให้เศรษฐกิจในอเมริกาเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆรัฐเนี่ยเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจภายในรัฐของตัวเองแล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็แคลิฟอร์เนียครับ Governor ของแคลิฟอร์เนียหรือว่าผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะคุณกาวินนิวซัมนะครับ ได้บอกว่าเขาเนี่ยจะมอบเงินมูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านนะครับโดยที่นะครับจาก 12,000 ล้านเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ 7,000 ล้านนะครับนำไปซื้อที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะหรือว่าเช่าที่อยู่อาศัยนะครับในชื่อว่า Project Room Key นะครับให้กับ ทาง homeless นะครับได้มีที่อยู่อาศัยนะครับ เสร็จแล้วก็จะแบ่งนะครับแบ่งเงินส่วนเล็กส่วนน้อยนะอย่าง 1,750 ล้านนะฮะเอาไปสร้างบ้านในราคาที่มันไม่แพงนะครับ แล้วก็ 450 ล้านดอลลาร์นะครับ เอาไปใช้ในการจัดการปัญหานะครับการไร้ที่อยู่ของนักเรียนนะครับ แล้วก็อีก 150 ล้านดอลลาร์เพื่อรักษาเสถียรภาพ แล้วก็สร้างบ้านใหม่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะครับที่ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้มี homeless เพิ่มขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะครับ นะเสร็จแล้วมาดูข่าวนี่ข่าวนี้เป็นข่าวจาก CNBC นะครับ CNBC ก็รายงานออกมานะครับว่า ดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ปิดนะฮะปิดติดลบนะครับ ปิดติดลบเมื่อวานนะครับ ในระดับ 0.14% 0.9%แล้วก็ 2%นะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ เสร็จแล้ว key ของมันนะครับเขายังย้ำว่านะครับ เขาจับตาดูนะครับ ตัวเลข CPI คืนนี้นะครับ อย่างที่คุณนี้บอกนะทุ่มครึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาคาดการณ์ออกมาว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่ามี ประโยคสุดท้ายนะมีบอกว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่ามีคอมเมนต์นะครับจากคุณเจอโรมพาวเวลนะบอกว่าเออตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับแต่เขาใช้ว่า should be นะ should be transitory นะครับเป็นอาจจะน่าจะชั่วคราวนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตามหน้างานนะครับ ถ้าเกิดเราดูตามหน้างานแล้วนะครับ ดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยวันนี้นะครับเปิดมาก็แข็งค่าขึ้นยังตัว dollar index นะครับ time frame day นะตัว Fibonacci 23.6 นะครับ เลเวล 23.6 เนี่ยยังสามารถรับไว้ได้อยู่นะครับ น่าจะ เป็นการขึ้นไปพักตัวนะเพิ่งขึ้นไปพักตัวชั่วคราวนะ ผมยังไม่สามารถใช้คำว่ากลับตัวได้นะ ถ้าเกิดกลับตัวได้เนี่ยมันต้องมีหลาย ๆ อย่างที่confirm ว่ามันน่าจะขึ้นจริง ๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือ อ่ะตัว Fibo เนี่ยรับได้แล้วแน่นอนนะครับ อย่างที่ 2 คือต้อง break trend ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือ trend line ที่ผมลากมาไว้เนี่ยเป็น trend line time frame day นะครับ ถ้าเกิดว่า break trend line ตรงนี้มาได้นะครับ เหมือนกับที่มันเบรกมาก่อนหน้านี้นะ เหมือนกับที่มันเบรกมาจากก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยเราก็สามารถมองได้ว่าตรงนี้มันน่าจะขึ้นมาพักตัวหรือว่ากลับตัวใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็ร่วงลงมาหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ ต้องเป็นแนวเดิมครับ คืออย่างน้อยเนี่ยขึ้นมาถ้าเกิดว่าจะ หยุดเทรนหยุดการเป็นเทรนขาลงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยต้อง สามารถผ่าน trend line นี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะก็จะวิเคราะห์ไปทางด้านที่ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับ จริงๆอ่ะเมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนที่มันเป็น time frame day ตรงนี้นะผมหวังไว้ให้มันเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเห็นว่าถ้าเกิดมันเจอตัว แนวรับพอดีนะแล้ว เมื่อวานปิดแท่งสีเขียวได้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น hammer ทันทีนะครับ พอมันเป็น hammer ปั๊บมันก็จะเป็นหนึ่งใน price pattern นะครับที่บ่งบอกถึงการกลับตัวนั่นเองนะครับ พอมาดูตัวอื่นนะครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์ว่า dollar index น่าจะแข็งค่าใช่ไหมครับ ตัวที่มันวิ่งไปแล้วก็มีนะครับ อย่างเช่น AU นะครับ AU เนี่ยวิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ NU วิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มีอยู่ 2 ตัวที่ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ หรือว่ามีพื้นที่ในการวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ คือ GU ครับ 1 คือ GU GU เนี่ยยังเรียกได้ว่ายังมีพื้นที่ให้วิ่งลงอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากที่มันขึ้นมาหลังจากแข็งค่าขึ้นมาราวๆ280 pip นะครับ ตรงเนี้ยยังมีเวลาอีกยังมีระยะอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่จะสามารถวิ่งลงได้ อย่างน้อยๆเนี่ย เราสามารถ mark ตัว จุดสูงสุดก่อนหน้านะครับ ที่มันเป็นแนวรับได้นะครับ ตรงเนี้ย จะมีระยะวิ่งอีกประมาณ 100 pip โดยประมาณนะครับ stop loss ถ้าเกิดเรา sell ตอนนี้นะ stop loss เราอยู่ที่ประมาณ 50 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย risk reward ratio จะอยู่ที่2ต่อ1นะครับ ก็น่าสนใจ อีกตัวหนึ่งที่มันนิ่ง ๆ และยังไม่ไปนะครับ ก็คือ UCAD ครับ UCAD เนี่ยแน่นอนว่าแคนาดา2-3 สัปดาห์ก่อนแคนาดาประกาศธนาคารแคนาดาประกาศออกมาว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวดีเขาลดการเข้าไปซื้อพันธบัตรใช่ไหมครับทำให้ค่าเงินแคนาดาเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาว่าเศรษฐกิจเขาดีเศรษฐกิจเขาฟื้นเนาะ ทีนี้เนี่ย <coughs> พอมาถึงจุดนี้ครับ ตัวของแคนาดาดอลลาร์เนี่ยถ้าเกิดดู time frame week ครับมันจะมีแนวรับอยู่เนาะมันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง week ก่อนหน้าครับ week ก่อนหน้ามันมาปิดตัวตรงนี้พอดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องลุ้นนะ ว่าถ้าเกิดดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจริงนะทั้ง week นี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ แล้ว time frame week ของ week นี้นะครับของ UCAD นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเขียวได้ ก็มีโอกาสที่ตรงนี้มันจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ลงมาอย่างยาวนานนะลงมาติดต่อกัน 4-5 week นะ5 week นะครับ5 week ก็คือ 1 เดือนกับอีก1 week เนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ดีที่เราจะทำการ buy กลับขึ้นไปนะครับ โดยที่เราสามารถวัดได้ว่าเวลามันพักตัวทีนึงมันจะพักตัวทีละเท่าไหร่กี่ pip นะเราลองไล่ดูนะครับ350นะครับ ตรงนี้ประมาณ390นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้270ตรงนี้270เหมือนกันนะครับเนี่ยเราหาจังหวะที่มันพุ่งขึ้นมานะครับประมาณ270 280นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจังหวะนี้นะครับเรา buy ขึ้นไป target ของเรา จะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยที่เราหามาเมื่อกี้ก็คือประมาณ270 pip เนาะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยราคามันน่าจะสามารถขึ้นไปได้อยู่ที่ 1.2399 โดยประมาณนะครับเนี่ย TP เราอยู่ตรงนี้เลยครับ1.2399 นะครับ เดี๋ยวขอลากขึ้นไปก่อน นะครับ2399 นะครับ จะเป็นจุด low ที่มันเคยลงมาทำตรงนี้พอดีนะ ก็จากที่มันเป็นแนวรับเนาะกลายเป็นแนวต้านให้เรานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ดู time frame day ตรงนี้ก็เป็น doji นะครับ แต่ว่าเราต้องลุ้นมันนะครับ ต้องลุ้นมันให้มันเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นMorning Star นะครับ Morning Star ก็คือมีแท่งแดงออกมานะครับ แล้วก็เป็น doji เสร็จแล้วแท่งนี้นะครับ ก็จะไม่ต้องปิดแท่งเป็นstrong move ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ราคาปิดนะครับ ต้องสูงกว่าแท่งแดงนะตรงนี้นะครับ แท่งแดงของวันจันทร์นะครับ ก็จะกลายเป็นรูปแบบของ Morning Star ก็เป็นรูปแบบของการกลับตัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยใครอยากจะเสี่ยงสามารถเสี่ยงได้ เพราะว่า stop loss ค่อนข้างสั้นนะครับ stop loss ของมันเนี่ย ถ้าเกิดเรากดตอนนี้เลยนะ stop loss ของมันอยู่ที่ประมาณ 39 pip แค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ pip value ของ UCAD นะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ pip value นะครับ เราสามารถใช้ indicator นะครับในการวางได้นะครับ ลงไปกด1หลอตสมมุติเรากด1หลอตนะ pip value ของ UCAD นะครับอยู่ที่ 8.25 เหรียญนะเพราะนั้นเนี่ยเรากด 0.1 ไปก็จะอยู่แค่ 0.82 นะไม่ถึง 1 เหรียญนะครับ ไม่ถึง 1 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็คุ้มค่านะ ถ้าเกิดว่ามันร่วงลงมานะแทนที่เราจะเสีย 40 เหรียญใช่ไหมเราจะเสียน้อยลงนะอาจจะประมาณ 35-36 เหรียญโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ UCAD นะ เพราะว่ามันลากลงมาหลายรอบแล้วผมก็ติดตามราคาอยู่เนาะ โอเคนะครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX ครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ